3เหตุผลทนายเดชาถอนตัวจากการเป็นทนายแม่คุณผู้ชมครับล่าสุดในรายการโหนกระแสทนายเดชาเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่า3เหตุผลที่เขาต้องการถอนตัวออกมาจากการเป็นทนายของคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคือข้อแรกเรื่องของรูปคดีนะคุณแม่ตอนนี้มองรูปคดีกลายเป็นคดีฆาตกรรมนะครับส่วนทนายเดชาเองเนี่ยมองว่ายังเป็นประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเหมือนเดิมนะฮะซึ่งตรงนี้เองพอความเห็นมันไม่ตรงกันเนี่ยการเป็นทนายกับลูกความเนี่ยมันไม่ไปทางเดียวกันแล้วนะฮะอันนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับส่วนเหตุผลที่2คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่มีการส่งไปให้ทางบังแจ็คนะฮะทนายเดชาก็แอบสงสัยนะฮะว่าทำไมถึงไม่ส่งให้สสเต้หรือว่าอย่างน้อยส่งให้เพื่อนรักนะก็คือคุณอัจฉริยะนะครับถึงแม้ว่าทนายเดชาอาจจะแบบเป็นไม้เหมือนไม้เมากับทางคุณอัจฉริยะเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าการส่งให้กับ บังแจ็คนะครับก็ตรงเนี้ยทนายเดชาเองก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คิดว่าจะต้องถอนตัวออกมาแล้วส่วนเหตุผลผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาเพิ่งพูดในรายการโหนกระแสเมื่อสักครู่เลยนะครับผมเพิ่งดูมานะฮะก็คือเรื่องของทนายตั้ม คือทนายตั้มเนี่ยได้มีการโพสต์ออกไปนะครับถึงคุณแม่ว่าเป็นแม่ภาษาอะไรทำไมถึงขายโทรศัพท์อย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ เอาง่ายๆก็คือมีการพูดถึงคุณแม่ในทางเสียหายนะครับทางคุณแม่เนี่ยก็คุยกับทนายเดชาเลยว่าเฮ้ย บอกให้ทนายเดชาเนี่ยให้ทนายตั้มมาขอโทษคุณแม่ แต่ทนายเดชาไปบอกทนายตั้มบอกเฮ้ยตั้มขอโทษคุณแม่หน่อย ทนายตั้มบอกไม่ขอโทษนะฮะ แม่รู้ปุ๊บคุณแม่บอกเลยว่าให้ทนายเดชาเนี่ยไปฟ้องทนายตั้มฮะ ซึ่งหมายความว่าทนายเดชาเนี่ยจะต้องฟ้องเพื่อนตัวเองนะที่เพิ่งแบบกลับมาคืนดีกันนะครับคือจริงๆแล้วทนายตั้มกับทนายเดชาเนี่ยเขาก็มีปัญหากันมานะฮะแต่ทีนี้พอกลับมาคืนดีกันแล้วจะต้องไปฟ้องร้องกันอีกเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นปัญหานะครับทนายเดชาก็เลยมองว่าไอ้3เหตุผลเนี่ย เลิกดีกว่าจบดีกว่าจบกับคุณแม่ดีกว่าให้คุณแม่เขาไปเผชิญนะฮะโลกกว้างด้วยตัวเองนะครับแต่ทีเนี้ยสสเต้เองก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับว่า ทางคดีต่างๆเนี่ยเดี๋ยวสสเต้จะมีการดำเนินการต่อเองนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวรอบังแจ็คกลับมาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็รอดูนะฮะส่วนทนายเดชาตอนนี้ก็ถอนออกมา 100% แล้วนะครับก็ไม่ได้ยุ่งแต่ว่าก็สามารถเป็นเพื่อนคุณแม่ได้นะไปดื่มไวน์ไปทำอะไรก็ได้นะฮะสบายๆก็รอติดตามคดีนี้กันต่อครับทนายเดชาฮะ